The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง
The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่องช่วงนี้ไปพบกับเรื่องราวร่องรอยของพญานาคที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งและได้สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
ภาพที่ปรากฏสู่สายตาคุณผู้ชมอยู่ในขณะนี้ เกิดขึ้นที่วัดนิคมพัฒนาจังหวัดสกลนคร สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก เมื่อพบว่ามีรอยเลื้อยของสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่เต็มพื้นห้องอาบน้ำในวัด เมื่อเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ซึ่งชาวบ้านที่เดินทางมาชมปรากฏการณ์ลึกลับในครั้งนี้ ต่างมีความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือรอยพญานาค
เขาบอกว่ารอยรอยอะไรไม่รู้หลวงพ่อไปดูว่า ก็เลยลงไปดูดูก็รอยพญานาคก็เลยบอกว่างั้นนะ
แปลกในใจ ว่ามาเขามายังไงกันค่ะก็เลยไปดูไปดูก็เห็นอย่างว่านั่นแหละ
ล่องรอยประหลาด ลักษณะคล้ายรอยเลื้อยของสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ ที่เชื่อว่าเป็นรอยพญานาค ที่พบในห้องน้ำในวัด ชาวบ้านส่วนใหญ่รวมถึงพระสงฆ์ในวัดต่างบอกตรงกันว่า ไม่มีใครเคยพบเห็นมาก่อน จนกระทั่งโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา รอยลึกลับที่เกิดขึ้น หลายคนเชื่อว่าเกี่ยวพันกับเด็กชายคนหนึ่ง ที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนในครั้งนั้น เนื่องจากเมื่อครั้งขณะบวชได้บังเอิญพบเจอเหตุการณ์แปลกประหลาดภายในวัด
เล่นไปแล้วก็เห็นเห็นอะไรเนี่ยแวบๆมาเป็นแสง แสงใกล้จะเข้ามา ข้างองค์
นอกจากแสงประหลาด สามเณรป่านยังพบกับชายชราลึกลับในห้องน้ำของวัดอีกด้วย
ผมก็ ปวดเยี่ยวแรงผมก็เข้ามาห้องน้ำอันที่สองเขาก็บอกว่าเปิดประตูให้หน่อยผมก็เปิดไม่ได้ดูครับแค่เดินไปเปิดประตูมาเลย เขาให้รอ รอเขาเปิดน้ำไว้เขาก็เล่น เล่นน้ำจน จนน้ำแห้ง น้ำแห้งเสร็จปุ๊บ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรผมก็เปิดเข้าไปผมก็เห็น ตั้งแต่หัวเหมือนกับหัวขึ้นอยู่แล้วก็แผลไม่เบี้ยเล่น แผลไปแผลมาพวกลำตัวนี่ยาว ยาวเหมือนกับงูคล้ายๆงู หัวนี่เป็นหยึกหยักครับ แล้วก็พวกตานี่อยู่ข้างนี้ครับ ตาเหมือนกับลูกแก้ว สีเขียว แล้วก็พวกพวกเกล็ดพวกเกล็ดนี้เป็นสีเขียวเขียวเข้มคิดว่าเป็นงูอนาคอนดาอ้าวเจ้าเป็นยังเขาว่าเป็นพญานาคมาจากมาจากแม่น้ำโขงแล้วก็มีใต้บาดาลมาผมว่าผมจะไป วิ่งไปบอกหลวงพ่อเขาพูดว่าหยุดอย่าไป ฉันกลัวมนุษย์เยอะๆเขาว่าถ้าถ้าเจ้าอันไปชวนเพื่อนๆเจ้ามาอันคนเยอะๆนะฉันจะไม่มาหาเจ้าผมก็เลยไม่ไม่มาชวนครับเขาว่าจะไปหาพ่อแม่เขาเขาก็เลื้อยออกไปลงสระแล้ว ผมก็วิ่งเข้าไปนอนผมกลัว
ภาพชายชราเล่นน้ำก่อนกลายร่างเป็นพญานาคไม่เพียงสร้างความกลัวให้กับเด็กน้อยสามเณรเท่านั้นเช้าวันรุ่งขึ้นภายในห้องน้ำที่เกิดเหตุยังปรากฏร่องรอยลึกลับอย่างที่เห็น ความเชื่อถือศรัทธาเรื่องพญานาคของชาวบ้านย่านวัดนิคมพัฒนาแห่งนี้ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนเนื่องจากวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของสกลนครหนึ่งในจังหวัดที่เชื่อว่าเป็นอาณาบริเวณของเมืองพญานาคนั่นเองโดยเฉพาะสระน้ำโบราณแห่งนี้ที่สามเณรปานพบกับชายชราเป็นครั้งแรกนอกจากจะเป็นสระน้ำเก่าแก่ของคนในหมู่บ้านแล้วชาวบ้านส่วนใหญ่ยังเชื่อว่าที่นี่คือทางเชื่อมต่อสู่เมืองพญานาคถือเป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เปี่ยมไปด้วยความอาถรรพ์จนชาวบ้านหลายคนเกือบต้องจบชีวิตลงเพราะสระน้ำแห่งนี้
แล้วก็ยุงูใหญ่ปลาใหญ่อย่างเงี้ยในสระเนี่ย เขาเห็นด้วย หลานชายนี่แหละมันมายิงปลาอยู่นี่แหละปลาดุกใหญ่นะ มายิงแล้วก็ เป็นบ้า
อ๋อ
แล้วมาเอาแต่งคณะมาคารวะหลวงพ่อมาให้หลวงพ่อภูพาพูดแล้วก็เศร้าหายไป
เหตุการณ์เหลือเชื่อที่ชาวบ้านพบเจอลำแสงประหลาดและชายชราที่กลายร่างเป็นพญานาคนอกจากจะสร้างความเชื่อถือศรัทธาเรื่องพญานาคเพิ่มมากขึ้นแล้วยังสร้างความขัดแย้งในความคิดเห็นจากคนที่ไม่เชื่อถือศรัทธาจนในที่สุดจึงตัดสินใจร่วมกันว่าให้เชิญร่างทรงมาเพื่อค้นหาคำตอบของปรากฏการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้น
กาอาเนเซกาอาเนเซกาอาเนเซกา บุญใครบุญมันครับ โอ้บุญใครบุญมัน ไม่ใช่
โอ้ยสิขอพึ่งพาบุญบารมีเพิ่นคุณแล้วจ้ะ
บุญใครบุญมันครับ อยากได้ ตัวสวยเด้งเข้ามือ จะให้แล้วก็จะไป
จากการสื่อสารผ่านร่างทรงเบื้องต้น หลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์เชื่อว่าเป็นความจริง โดยเฉพาะพญานาคพ่อแม่ลูก เนื่องจากมีคนเคยพบเห็นด้วยตาตนเองมาแล้ว
พอทีถึงวันพระมายายก็เห็นเห็นแต่เขาเป็นคน เป็นคนตัวใหญ่มากับเด็กคนหนึ่ง ก็ มาถามเขาบอกว่ามาจากไหนไม่บอกไม่บอกก็เลยมานั่งตรงที่ใกล้ๆอาสนะสงฆ์แล้วเอาแขนเขาพาดข้างหนึ่งไอ้เด็กก็นั่งข้างหน้าออกไปเขาก็เลยบอกว่า ซื่อ คาถาไอ้ตัวเล็กเลยตัวเล็กไม่บอกเขาก็ไปเลย พอวันพระ มาเขาก็มากราบพระเหมือนเหมือนเดิมมามาก็มาครั้งที่สองที่สามก็บอกว่าปูผ้าอาสนะให้ด้วยนะ รู้จักไหมเจ้าของอยู่ที่นี่เขาบอกอ้าวก็ไม่รู้แหละไม่บอกก็เลยบอกให้หลวงพ่อว่าหลวงพ่อปูผ้าอาสนะไว้ที่หน้าพระใหญ่หน่อยนะท่านก็ปูแล้วก็ เงียบ เงียบไปเลยทีนี้ เห็นเห็นมานานๆเห็นมาครั้งนานเห็นมาครั้งก็เป็นคนเหมือนเดิมเลยไม่เห็นเป็นตัวงูตัวอะไรแล้ว
ก็มาเอาอยากได้ก็มาเอาเอานะเอานะจะให้แล้ว
ที่ปากกาหากระดาษมา
ต้องให้เขาดอกเขาผมไม่ห่วย
ให้นะให้
เห็นเจอเจอนะ
ก็บอกเขาอยู่เด้เอากระดาษมาปากกาจะให้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดเด้อ
อันใดก็สิ อยากได้ยังก็สิเอ็ดให้เนาะคันถือหลายเนาะ
บ่มาบอกอีบอก
เพิ่นมักม่วน เพิ่นมักม่วน
บ่ปั่นหุ่น โอ้ย ทางให้ดอก
คนปึ๊กกับคนบอกปึ๊ก
คุณแม่ผมรู้ใจ
ได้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 
เอาห้องไหน
ไปเห็ดหันหน้าไปทาง
ตะเวนออก
ได้
เฮ็ดให้มีเล่นน้ำ
นอกจากมายืนยันว่าภายในสระน้ำโบราณมีครอบครัวพญานาคอาศัยอยู่ นอกจากมาขอให้สร้างรูปปั้นพญานาคภายในวัด ร่างทรงพญานาคยังได้ไขปริศนาที่หลายคนคาใจอีกด้วยว่าทำไมจึงเลือกที่จะมาปรากฏกายให้สามเณรปานพบเห็น
ต้องยอมรับนะครับว่าความเชื่อและความศรัทธานี้ถือเป็นความเชื่อของคนในท้องถิ่นที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นและจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
เสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง เสริมดวงให้ปังตลอดปี ด้วยแผ่นทองท้าววิรูปักษ์อธิบดีนาคราช เจ้าแห่งพญานาคทั้งปวง ผ่านพิธีมงคลเทวาภิเษกใหญ่ เสริมบารมีค้าขายการเงินการงาน ด้านหน้ามีท้าววิรูปักษ์เป็นเทพองค์สีทอง ล้อมรอบด้วยพญานาคทั้งสี่ตระกูล ด้านหลังมีคาถาบูชา พร้อมด้วยอักขระยันต์เสริมความเข้มขลัง และพิเศษมีชุดตัวเลขมงคลให้ท่านได้เลือก วัสดุทำจากโฮโลแกรมสีรุ้งทรงพลังเรืองรอง สามารถพกไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือใส่ไว้ด้านหลังโทรศัพท์ เพื่อความเป็นสิริมงคล ราคาเช่าบูชาเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ค่าจัดส่ง สี่สิบ บาททั่วประเทศ สนใจเช่าบูชาติดต่อทาง ไลน์ Official โดยสแกน คิว อาร์ Code หรือช่องทางอื่นๆ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง